สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไป ดูตัวอย่างคลิปคลิปหนึ่งนะคะแล้วจะสอนให้หาวิธีจับว่าคลิปนั้นที่เขาพูดเป็นเท็จเป็นจริงเป็นคอนเทนต์หรือเป็นอะไรยังไงไปฟังคลิปนั้นกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่องคอยบอกเจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ ในกรณีนี้นะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดูเกิดพี่ดาวอังคารไลฟ์สด เอฟ ซี ครับ เกิดไลฟ์สดอยู่ดีๆต้องรีบลงไลฟ์ด่วนครับ เมื่อเจอคำถามต่อหม้อนะครับ เจอคำถามที่เป็นแบบต่อๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรพูดนะครับ ปกติต้องไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง แต่นี่ขึ้นไลฟ์รีบลงเลย นะครับ หนึ่งทำไมเกิดถึงรีบลงครับนะ เกิดขึ้นไลฟ์เกิดสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจากดาวอังคารนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความบันเทิง สิ่งที่เกิดเนี่ยนะครับ ออกมานั่งบรรยายเนี่ย นะครับ จนขาดสติจนแบบเลิกลักเลิกลักเลิกลัก บวกกับวันนี้ที่ผมไปที่ดำรงธรรม แล้วก็ภูธร แล้วก็เรื่องที่ผมออกมาแฉว่าคุณปลอมตัวเป็นสื่อ มาที่ดำรงธรรมทำไม เจอคำถาม เกิดก็กำลังไลฟ์สดอยู่สิครับกำลังไลฟ์สดอยู่ นะครับ แต่เจอคำถามเข้าไปเนี่ยรัวๆเนี่ย ถามว่าไง ถามว่าเรื่องสคหนึ่งเป็นยังไงครับ ได้ข่าวว่าช่างตั้มได้โฉนดแล้ว เกิดหลุดออกมาครับ เกิดหลุดออกมาครับว่าผมก็ถ้าเขาได้ผมก็แสดงความยินดีด้วย เอ้า ไอ้ซ่า แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ ที่มึงพูดว่ายังไง นะครับ ก่อนหน้าที่มึงพูดว่ายังไง มึงบอกว่า มึงบอกว่า อ่า สคหนึ่งซื้อขายไม่ได้ และผมมีหลักฐาน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
นี่ค่ะเป็นข่าวที่กำลังดูเหมือนจะฮือฮากัน ในฝั่งของจำเลยข้างไข่ข้างแคมนะคะว่าไอ้ที่สวนยางของพอลลี่กับช่างตั้มน่ะ ได้เปลี่ยนจากสคหนึ่งเป็นโฉนดแล้วมีการเรียกกรมที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัด มุกดาหารได้เรียกตัวพอลลี่กับช่างตั้มไปรับโฉนด ทีนี้เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนประการใดเพราะว่าทุกคนเท่าที่พูดพูดกันมาเนี่ยอย่างนายนทีใจบุญก็อ้างว่า มีคนไปถามทนายสมเกียรติว่าตกลงที่ตรงนั้นเห็นได้ยินว่าได้โฉนดแล้วเป็นยังไงทนายสมเกียรติก็ตอบว่าถ้าได้ก็ยินดีด้วยแล้วก็รีบลงไลฟ์เลยไม่ได้พูดอะไรต่อ อะไรทำนองนี้ซึ่งตรงเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเป็นเท็จค่ะดิฉันเห็นคลิปนี้ของนายนทีใจบุญ เรื่องคลิปโฉนดเนี่ยดิฉันเห็นอยู่ในช่องช่องนึงก่อนหน้านั้นนะคะในช่องของนางฟ้าซาตานเมื่อห้าชั่วโมงก่อน ดิฉันยังเข้าไปเม้นด้วยว่าคุณมีหลักฐานหรือไม่ ว่าสำนักงานที่ดินเรียกพอลลี่กับช่างตั้มไปรับโฉนดจริงๆในเมื่อพอลลี่กับช่างตั้มยังอยู่ในนาดงดอกยังนั่งทำกรรมกรอยู่ในนาดงดอกแล้วไม่มีการพูดถึงเลยว่าได้รับโฉนดหรือไม่อะไรอย่างไร มีหลักฐานไหมเอามา ขึ้นหัวข้อแล้วบอกว่าพอลลี่กับช่างตั้มได้โฉนดแล้ว ฉันเน้นไปว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเป็นการนำความเท็จเข้าระบบแล้วทำให้ทนายสมเกียรติเสียหายนะ ระวังจะโดนคดี ก็ไม่มีคำตอบอะไรจากทางช่องนางฟ้าช่องที่จะเอาหนังหน้าตัวเองมาออกมาพูดก็ยังไม่เอามาเลยค่ะมีแต่เสียงออกมานะคะก็ หลักฐานอะไรไม่มีเพียงแต่พูดออกมาลอยๆว่า ได้โฉนดแล้วจากนั้นพอช่องนี้พูดว่าได้โฉนด ก็มีการเอาไปลือกันเอาไปถามทุกคนก็จะคาดนี่คือการสร้างข่าวเท็จใน YouTube ในโลกเสมือนค่ะ ไปรู้มาจากที่หนึ่งได้ยินเขาพูดว่าอย่างนี้หลักฐานไม่มี ไม่ได้ตั้งคำถามถามหาหลักฐานจากคนที่พูดคนแรก แต่เอาไปถามคนอื่น เอาไปถามคนอื่นเอาไปถามทุกช่องเพื่อจะให้ข่าวมันแพร่ออกไปว่าพอลลี่กับช่างตั้มได้โฉนดแล้ว ทีนี้พอไอ้นาทีเอามาพูด มันบอกว่าทนายสมเกียรติ รีบลงไลฟ์พูดแค่ว่าถ้าได้โฉนดจริงก็ยินดีด้วยจริงๆไม่ใช่ค่ะ มีคนถามทนายสมเกียรติหลายครั้งทนายสมเกียรติบอกว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้ผมต้องการจะพูดเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวจะสับสนแต่ทนายสมเกียรติพูดประโยคนึงว่าถ้าได้จริงๆผมก็ยินดีด้วยแต่ผมสงสัยว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวยังไง ให้เสร็จเรื่องตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบ เพราะฉะนั้นทนายสมเกียรติไม่ได้ เออรู้สึกว่าเสียหน้าโดนถามมาตอบไปได้รีบลงไล่หนีไม่ใช่อย่างที่ไอ้ไอ้นาทีใจบุญมันพูดค่ะนายนาทีเป็นคนทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้เหมือนกันกับคอนเทนต์ที่สภ.บ้านเป็ด เวลาที่จะจับผิดในนาทีนี้นะคะเราต้องไปดูต้นตอ อย่างเขาบอกว่าเนี่ยเออจับลาเต้ได้แล้วเอาไปตรวจฉี่อย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าจับลาเต้ได้ เอาไปตรวจฉี่คุณจะต้องมีชื่อนามสกุลอยู่แล้วตอนที่จับไปได้จริงไหม ทำไมจะต้องมาขอที่โรงแรมอีก นี่หนึ่งละ ทำไมจะต้องมาขอผู้หญิงใส่หน้ากากที่นั่งไลฟ์เมื่อคืนนี้ใคร ลงทะเบียนโรงแรมใช้ชื่อใครใช้บัตรประชาชนหรือเปล่า ถ้าคุณจับลาเต้ได้ตั้งแต่เมื่อคืนคาหนังคาเขาที่มันกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย คุณจะต้องมาตามหาทำไมว่า ผู้หญิงที่นั่งไลฟ์ใส่หน้ากากลงทะเบียนโรงแรมชื่ออะไร อันนี้คือจุดที่จะจับผิดไอ้ขาหมูไอ้อ้วนไอ้จอมโกหกตอแหลนี้ได้ง่ายๆค่ะ สำหรับเรื่องนี้หนึ่งละ ทนายสมเกียรติไม่ได้พูดแค่ที่มันพูด แต่ทนายสมเกียรติไม่ตอบคำถามนี้แล้วพูดจริงว่าถ้าได้ก็ยินดีด้วยแต่ผมสงสัย ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่ง่ายขนาดนั้น มันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะตอนนี้ คุณสามารถไปขอให้เขามารังวัดมาอะไรอย่างนี้ได้ แต่ต้อง ไปยื่นเรื่องที่ศาล ขอให้ศาลทำการไต่สวน แล้วลงความเห็นมาว่าจะออกโฉนดได้หรือไม่ ซึ่งศาลพอรับเรื่องแล้วศาลก็ต้องส่งไปให้อธิบดีกรมที่ดิน เป็นคนตรวจสอบแล้วทำความเห็นส่งกลับมา ซึ่งมันต้องใช้เวลานานค่ะ มันต้องใช้เวลานานแล้วไม่ใช่ได้กันง่ายๆ แล้วในส่วนของดิฉันเองดิฉันบอกเสมอว่า ดิฉันพอเชื่อว่าสวนยางอาจจะมีบางส่วนที่ออกโฉนดได้ อาจจะมีบางส่วนที่ไม่สามารถจะออกโฉนดได้เพราะว่าไม่ได้ทำกินมาตั้งแต่ต้น อาจจะมีบางส่วนที่ได้โฉนด อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้โฉนด เพราะว่ามาทำกินทีหลัง หลังที่กฎหมายประกาศ ใช้แล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ครอบครองทำกินมาก่อน แต่ตอนที่ไปแจ้งสคไปแจ้งชี้โอมเอาไว้เฉยๆ อันนั้นก็จะมีสคมากมายที่พอออกโฉนดแล้ว เนื้อที่ลดลงเพราะเรื่องแบบนี้นะคะ ในส่วนของสวนยางดิฉันเชื่อว่าพอมีทางเป็นไปได้ที่จะได้โฉนด แต่ไม่ไวขนาดนี้หรอกค่ะ ไม่ไวขนาดนี้เพราะอะไร ถ้าคุณย้อนไปดู ภาพสองภาพที่ดิฉันจะให้ดูต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวขอเอาภาพลงให้ก่อนค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพปกคลิปของช่องนางฟ้าซาตานซึ่งมาออกข่าวว่า กรมที่ดินเรียกพอลลี่กับช่างตั้มไปรับโฉนด ข่าวนี้เขาออกคลิปมาเมื่อห้าชั่วโมงก่อน และหลังจากนั้นก็เริ่มมีคน ไปถามทางนู้นไปถามทางนี้เพราะดูคลิปตรงนี้นะคะ เริ่มมีการปล่อยข่าวแล้วก็มีคนไป ถามไปคอมเมนต์เพื่อจะสร้างว่าสร้างข่าวว่าพอลลี่กับช่างตั้มได้รับที่ดินแล้ว ในขณะที่คนที่ได้รับโฉนดสองคนผัวเมียเห็นสามคลิปของเขาไหมคะ ในเวลาใกล้เคียงกัน เขายังทำงานอยู่ในนาดงดอก เสร็จแล้วพอเขาปูกระเบื้องเสร็จเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอลาสองวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งตามที่เขาบอกนั่นแหละว่าทำงานเสร็จแล้วก็จะกลับมาเสาร์อาทิตย์แล้วค่อยกลับไปช่วยใหม่อีกทีนึงในการปูอิฐตัวหนอน นี่เขาก็กำลังกลับบ้านเดินทางกลับบ้านโดยที่ปรากฏว่ารถเขาไม่รู้เห็นว่าบอกว่าร่ำรวยว่าอะไรแต่ว่ารถเนี่ยร้อนไวมากแล้วก็เลยต้องหม้อน้ำร้อนต้องเปิดแล้วก็ต้องจอดรอให้เย็นเป็นชั่วโมงชั่วโมงซึ่งตอนขามาเขาก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะก็มีการจอดรถรอก็มีการทำคลิปอะไรเงี้ยแต่ตลอดนั้นเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยว่า เดี๋ยวกลับไปจะไปรับโฉนดได้โฉนดและไม่มีการพูดถึงค่ะเจ้าตัวคนที่ นางฟ้าซาตานอ้างว่าได้รับการเรียกตัวเข้าไปรับโฉนดเนี่ยกลับไม่พูดถึงกลับไม่รู้เรื่องเลย ในขณะที่ตอนนี้ในสวนยางมีนายแดงนายแดงคนที่รู้ดีรู้เรื่องใครไปบะโอบะอะไรกับใครใครไปนอนอะไรกับใครนายแดงจะรู้หมดเก็บความลับไหมค่อยเอามาเผยเวลาที่มีปัญหากันค่อยเอามาเล่าทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยเออจันหอมไปมีอะไรกับใครคนนั้นไปมีอะไรกับใครเออ ลูกแอนไปมีอะไรกับใครมานาไปมีอะไรกับใคร นายแดงคนนี้แหละค่ะรู้หมดสอดรู้สอดเห็นสอดเสือกทุกเรื่องตอนนี้เริ่มออกมาพูดว่าขอให้สื่อใหญ่ มาทำข่าวด้วยว่าที่ว่าลุงรุกป่านะลุงไม่ได้รุกป่าลุงได้โฉนดแล้วไอ้นั่นก็ยังไม่ทันรู้เลยว่าไอ้โฉนดที่ได้นะมันได้แค่ไหนยังไงโดยที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายเลยว่าการขอโฉนดเนี่ยไม่ใช่ขอปักหลักตรงไหน แล้วเขาจะให้ตามนั้นนะคะไอ้หมุดที่ปักเนี่ยเขาเรียกว่าหมุดรอโฉนดค่ะมันจะต่างจากหมุดโฉนด เขาปักหลักไว้ว่าคุณอ้างว่าคุณมีที่ตรงนี้ที่ตรงที่คุณอ้างว่าเป็นของคุณเนี่ยเขาจะเอาเอาไปตรวจสอบกับแผนที่ทางอากาศแผนที่ทุกแผนที่ว่าที่ที่คุณอ้างน่ะเป็นที่ที่ไม่ไปทับอะไรของใครจริงหรือไม่ นะคะอันนั้นคือไม่ใช่ว่าเอออีเถิกไปปักหมุดไว้ในนั้นแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เพราะว่าที่ตรงนั้นถ้าบอกว่าเป็น เอ่อได้โฉนดแล้วคนที่จะต้องบอกว่าได้โฉนดก็คือต้องเป็นอีเถิกสิคะเพราะมันเป็นคนไปปักหมุดว่ามันเป็นเจ้าของที่ มันซื้อสคหนึ่งตรงนั้นมาแล้ว แต่ทำไมมีแต่พอลลี่กับช่างตั้มได้สคหนึ่ง เอ่อทำไมมีแต่พอลลี่กับช่างตั้ม ได้โฉนดเปลี่ยนสคหนึ่งเป็นโฉนดได้แล้ว ตอนนี้ก็มีนายแดงเป็นคนมาเผยแพร่อีกว่า ต้องมาแก้คดีให้ลุงนะลุงไม่ได้ลุกป่านะที่ตรงนั้นมีโฉนดแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ ดิฉันเลยอยากจะให้ดูว่าไอ้ขบวนการสร้างเรื่องสร้างความเท็จนำความเท็จเข้าสู่ระบบเนี่ยมันทำกันแบบนี้แหละค่ะ เอาเรื่องโกหกมาพูดโกหกว่าทนายสมเกียรติพูดอย่างนั้นอย่างนี้คือเอามาพูดไม่เต็มเอามาพูดไม่หมดแต่ตั้งโต๊ะแถลงเหมือนให้มันดูน่าเชื่อถือนะคะ ซึ่งนายนาทีใจบุญเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกที่โกหกพกลมอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ไม่งั้นคนคนนี้จะไม่สามารถมีคดีทองปลอมมีคดีโกงแชร์ได้หรอกค่ะ คุณต้องรู้ว่าเขาโดนมากี่คดีเขาผ่านมากี่คดีแล้วคุณยังจะเชื่อคำพูดของเขาอีกเหรอที่สภ.บ้านเป็ดก็มีการออกมาแถลงชัดเจนตำรวจออกมาพูดชัดเจนว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรอย่างที่นายณัฐิใจบุญพูดเลยเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น สำหรับเรื่องโฉนดของพอลลี่ ดิฉันมาชี้ให้เห็นว่าแนวโน้มมันควรจะเป็นอะไรยังไงกันแน่เพราะว่าตัวพอลลี่เอง ไม่พูดอะไรเลย คนที่ได้โฉนดไม่พูดอะไรเลยยังก้มหน้าก้มตาตอนที่มีช่องเอ่อนางฟ้าซาตานคงจะเป็นซาตานจริงๆนะคะถ้าเอาเรื่องโกหกมดเท็จอย่างเงี้ยมาเข้าระบบนะคะ ว่านางฟ้าซาตาน ออกมาพูดเรื่องนี้ ช่างตั้มยัง ลงยาแนวยังขัดปูนยังทำงานกรรมกรอยู่ในนาดงดอก ไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นดีใจว่ากูได้โฉนดแล้วไม่พูดจ้าคำหนึ่งค่ะ ในขณะที่คนอื่นเอาไปพูดกัน พอไปถามหาหลักฐานพวกนี้ก็จะไม่มีหรอกน้ำลายล้วนๆถ้าไปถามหาก็จะบอกว่ากูไม่ให้มึงดูหรอกเดี๋ยวมึงก็เอาไปเป็นประเด็นเอาไอ้ควาย ถ้ามึงพูดความจริงมึงต้องมีหลักฐานค่ะถ้าอยากจะให้คนเชื่อต้องมีหลักฐานเพราะมึงโกหกมามากมายก่ายกองแล้วโกหกแม้กระทั่งอีเหล่าเกี้ยอยากให้อีเหล่าเกี้ยปล่อยท้องมีลูกให้มึงยังบอกเลยว่าเดี๋ยวแม่มึงอ่ะอีมาลีจะยกที่ให้ยี่สิบไร่ ขอให้มีทายาทให้หน่อย แล้วยังไงล่ะ ตอนนี้อีเหล่าเกี้ยมีลูกสองคนแล้ว ที่ยี่สิบไร่โอนให้มันหรือยัง มันอุตส่าห์ทิ้งผัวเก่าทิ้งลูกคนแรกมาเนี่ย โอนที่ให้มันหรือยัง ดิฉันต้องถามตรงๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็เถียงมา ถ้าไม่ใช่ก็เอาหลักฐานมา นี่แหละค่ะคือการสร้างประเด็นคอนเทนต์ดราม่านำความเท็จเข้าระบบของคนพวกนี้ เพื่อที่จะเอาชนะล้วนๆไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริง ดิฉันจึง พึงวิงวอนของคนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะสู้กับพวกสารเลวอย่างนี้เราต้องสู้ด้วยความจริงค่ะ อย่าสู้ด้วยความโกหกปิ้นป้อนกระด้อนตอแหล นะ อย่าสู้ด้วยเรื่องเท็จอย่าสู้ด้วย อะไรที่มัน ไม่ใช่ใจจริง คุณจะสู้ คุณจะสู้กับความ โกงความเลวคุณต้องใช้ความดีและความซื่อสัตย์เท่านั้นไปสู้คุณถึงจะชนะค่ะ ฝากไว้ให้คิดทุกฝ่ายนะคะ